เขาไม่มีพื้น ไม่มีพื้นที่ให้เขาเทคตัว
พาเพลินไปไหมไปไหมเร็ว
ไม่มีพื้นที่ให้เทคตัว
อุ้มอุ้มอุ้ม
อ๋อเดี๋ยวเสื้อเปื้อนไปสิ
ให้แม่มาบอก
อ่ะไปขึ้นขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อึ๊บ มันเทคตัวไม่ได้มันแคบ เออเห็นไหมล่ะป้า โอ้โหนั่งลงไหนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ย แล้วเนี่ยมีนิดเดียวนะมีนิดเดียวนะ อ่า เออ อีก พาไปไหน ฮะโอ๊ย อะไรเนี่ย ไปดูดิขโมยมาหน้าบ้านเปล่าไปดูก่อนไปดูก่อนสิ มีไหมมีขโมยไหม มีเปล่า อ๋อไม่มีเหรออ่าไม่มีมา โอ้ย หาเรื่องทำหาเรื่องทำให้ได้รางวัลน่ะ โอ้ยตายละ ผลไม้ให้น้องกินก็สลับไปมานะคะอย่ากินซ้ำๆกันเนาะแล้วก็พยายามเลือกผลไม้ที่อย่าน้ำตาลเยอะนะหมาก็เหมือนคนแหละ เพิ่นทำความสะอาดก่อนนะ ฮะ ทำความสะอาดก่อน อ่าวันนี้พาเพลินทำงานนะคะทำงานแล้วต้องทำยังไงทำงานแล้วได้อะไรคะ ได้อะไรคะ โอเค <laughs> ต้องสั่งโอเค ไม่มีการใช้คำว่าคัดแล้วคัดไม่สนใจคัดไม่เอาเอาคำว่าโอเคอย่างเดียวโอ้ยช่วยงานช่วยงานดีมาก <laughs> เอาไป ตรวจสอบดีเสร็จหรือยัง เออเขาก็ต้องเป่าลมเมื่อกลัวอะไรเออดักดูแต่ละอย่าง โอ้ งั้นเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แม่ไปช่วยป้ายกเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวมันก็ไปเดินพันแข้งพันขาแม่โออีกเมื่อกี้ก็จะหงายท้องหลายทีแล้ว เหนื่อยดิ ชักกระแด่นชักกระเดวชักกระเดวไปมาอยู่ล่ะ อืม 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 ของดีจะหาดูยากนะคะทุกคน เพราะว่าน้องจะขึ้นมาขุดวันวันหนึ่งก็จะขุดแค่เนี้ยค่ะ เขาไม่ได้ขุดเป็นจริงเป็นจังเหมือนตอนแพนด้าเนาะ <laughs> ขุดเหมือนขุดแก้เบื่อ ไม่หรอก หูฝาดแล้วไม่ใช่ป้าหรอก มาหาแม่นี่ แน่แน่แน่ใช่หรอ ใช่หรอ ใช่ก็เรียกดิ เอาเรียกเขาสิ เรียกป้าสิ ใช่หรอ ไม่ใช่มั้ง โอ้ยไม่ใช่แล้ววายวายฟาวแล้วฟาวแล้ว วายวายเขินอะเขินแหละดูออก <laughs> แล้วต้องไปเอาตุ๊กตา ไม่ใช่หรอกพาเพลิน เชื่อแม่ ถ้าใช่ปลาเข้ามาแล้ว มานอนกับแม่ตรงนี้ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไม่ใช่หรอก มา มาเออไหมหนูจำผิดลุงเล็กเข้าห้องน้ำเออ ไม่ใช่ปลาซะหน่อย โอ้โห ดูดิปลาใช่ก็เข้ามาลูกไม่ไหวแล้ว เห็นไหมไม่ใช่ หวาย <laughs> น่าสงสาร เออ จะแย่แล้วเนี่ย โอ้โห ป้าคอมาไม่คุยด้วย แต่ว่ากระวนกระวายคิดถึง ดูทีวีเป็นนะทุกคน แต่ว่าดูคอโทรศัพท์ไม่เป็น อ่ะอุ้มหน่อยสิ พี่ๆเขาบอกว่าอ้วน เห็นไหมสบายมาก น้องไม่อ้วน เห็นป้าอุ้มได้สบาย เบาลงไหม เออ เห็นไหมเบาลงให้ป้าอาบน้ำก่อน อ่ะงั้นก็ส่งทักทักทายกันตอนนี้ไปเลย แม่ส่งพี่ๆเข้านอนละ อ่ะอ่ะอ่ะหอมหอมโชว์หน่อยอ่ะรักกันโชว์ก็พอละ
นั่นแหละนั่นแหละรอรอป้า
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะป้าอุ้มอีกป้าอุ้มอีก เอออ่ะอ่ะโอเคนะ อันยองนะเซโย โอ้ไม่ใช่ราตรีสวัสดิ์ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะรอให้ป้าอาบน้ำก่อนอ่ะหอมโชว์โอ้ย โอ้ย <laughs> ป้าแย่งปลาอีกแล้วพาเพลิน เอามาฝากแม่ไว้มามานอนรอกับแม่มา
นอนนอนนอน
เออเออเดี๋ยวป้าอาบน้ำก่อน
นอนรอป้าก่อน
อ่ะมาเร็วมารอกับแม่มารอกับแม่มา มารอกับแม่ด้วย เอออ่ะไป โอเคนะคะทุกคน